ครับผมขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่มาร่วมงานแถลงของเราวันนี้ครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็ สิบห้า ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงคะพี่เอ็ม นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เราสองคนสัมภาษณ์คู่ใช่ปะ
ก็เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็เรียกว่า
เหมือนจะเป็นอย่างนั้น
สิบห้า ปีที่ผ่านมาเราก็โตมาด้วยกันนะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็รู้จักกับน้องแล้วก็อยู่กับน้องมาเนี่ยตั้งแต่น้องยังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยอยู่เลยนะครับ <laughs> แล้วก็ตอนนั้นผมก็เพิ่งเริ่มเป็นดีเจตอนนั้นถ้าพี่ๆคนไหนจำได้นะครับแล้วเราก็ผ่านทุกอย่างมาด้วยกันนะครับมีความสุขด้วยกันนะครับแล้วเราก็เรียนรู้ทุกอย่างมาด้วยกันแล้วก็สุดท้ายก็โตมาด้วยกันจนถึงทุกวันนี้นะครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะซาร่าสิบห้าปีละวันนี้ถึงละ
ซ่ารู้สึกว่ามันเร็วมากค่ะ คือเวลาฟังเป็นเป็นเป็นตัวเลขซ่าก็แอบแบบเฮ้ยมันมันสิบห้าแล้วเหรออะไรเงี้ย แต่มีความรู้สึกว่ามันทุกอย่างมันเร็วมากค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกเราก็โตขึ้นมาด้วยกัน แล้วก็ช่วยเหลือกันและกัน
ครับ
ประมาณนั้นนะคะ
มันตื่นเต้นไหมคะจากคำว่าแฟนเป็นสามีภรรยา
ตื่นเต้นค่ะสำหรับซ่าตื่นเต้น
เรารู้สึกไงบ้าง
เพราะว่าอืมมันมันก็ยังไม่ชินอยู่แล้วอะเนาะ แต่มันเราก็ตื่นเต้นในทางที่ดีทางที่แบบว่าโอเคในอนาคตเราจะต้องเปลี่ยนสรรพนามเป็นสามีภรรยาอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ก็มีความสุขอะค่ะ มันเป็นอารมณ์มีความสุข
มีแอบลองเล่นกันไหมคะเขินๆไหม
อะไรนะครับ
สามีภรรยา
เขินเขินเอาจริงๆเขิน
อ่ะย้อนไปเมื่อวานนี้มีอะไรบ้างพิธียังไงบ้าง
ผมเมื่อวานนี้เป็นวันที่มีความสุขมาก แล้วก็ไม่รู้ตัวเลยว่าจะตื่นเต้นได้มากขนาดเมื่อวานนี้อะไรเงี้ยค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะว่าเราจัดงานค่อนข้างเล็ก แล้วก็อบอุ่นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วค่อนข้างเน้นเน้นเน้นคนในครอบครัวจริงๆอะค่ะ แล้วก็เพื่อนที่มาก็เป็นเพื่อนที่เราสนิทด้วย แล้วเขาก็จะเขาก็จะเห็นเราสองคนมา สิบห้า ปีที่แล้วเขารู้รู้เส้นทางความรักของเราอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะเต็มไปด้วยความรู้สึกที่เขาเข้าใจเราอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีน้ำตาเยอะมากเมื่อวานนี้จะเป็นวันที่ทั้งเพื่อนซ่าทั้งครอบครัวทั้งพวกเราร้องไห้เยอะมาก
ครับ
ค่ะ
พี่เอ็มก็ร้องไห้เหมือน
มีพิธีการอะไรบ้าง
พี่เอ็มก็ร้องไห้เยอะ
อืม
ร้องไห้ครับร้องไห้ครับเป็นน้ำตาที่มีความสุขมากครับ
อะไรครับมันตื้นตันที่เขาอวยพรให้เราหรือว่ายังไงกับบรรยากาศที่เขาที่เรารับ
คือจริงๆร้องไห้ครั้งแรกเนี่ยคือตอนที่เดินเข้ามาหาเจ้าสาวครับคือเจ้าสาวเนี่ยตั้งแต่เช้าผมก็ไม่เจอแกเลยแล้วแกก็ไม่ให้ผมเห็นชุดของเขาเลยนะครับชุดก็สวยมากแต่ผมก็ไม่มีโอกาสเห็นเขาก็มานั่งรออยู่ใน
ใช่ใช่
glass house เนี่ยครับผมก็ผ่านขันหมากมาทั้งหมดแล้วก็ก่อนที่จะเดินเข้ามาเนี่ยเขามีการ์ดให้อันหนึ่งครับให้อ่านก็การ์ดเขาก็เขียนน่ารักมาก <laughs> แล้วเวลาผมอ่านเสร็จปุ๊บก็เลยน้ำตาไหลครับ
ค่ะ ร้องไห้แบบเต็มที่เลยเพื่อนทุกคนตกใจร้องไห้ตามกันหมดเลย
ครับ ครับหลังจากนั้นก็เหมือนเปิดก๊อกแล้วก็ไหลกันทั้งวันเลยครับ
หลังจากนี้วางแผนการใช้ชีวิตคู่ไว้ บ้างคะ
ครับ
ค่ะ ก็จริงๆเราสองคนก็ plan กันมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะแล้วก็เราก็อืมซื้อบ้านไว้ตั้งแต่ต้นปีที่แล้วเปล่าคะต้นปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ทำอะไรไปเรื่อยๆแล้วก็ยังใช้ชีวิตทำงานปกติเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
จดทะเบียนสมรสแล้ว
เรา plan ว่าจะจดวันที่เก้ากุมภาค่ะซึ่งเป็นวันที่เราสองคนเจอกันวันแรก
ครับก็สิบห้าปีที่แล้วครับ
<chuckles> ค่ะ
<laughs> อืม
อ่ะเรื่องลูกแล้วคะพอดีเลยไหมคะ
เรื่องลูกจริงๆก็
เรื่องลูก <chuckles>
<laughs> จริงๆผมผมพูดตรงๆว่าผมอยากมี
อืม
ก็อยากมีลูกครับเพราะว่ารู้สึกว่ามีลูกแล้วก็คิดว่าในอนาคตเราได้ทำอะไรก็ทำให้มีความหมายคือตอนนี้เราก็มีความหมายในชีวิตเป็นคนนี้แล้วใช่ไหมครับแต่ในอนาคตก็อยากจะมีความหมายร่วมกันด้วย
ค่ะ <chuckles>
ครับแต่ก็ต้องรอเจ้าสาวผมว่าเขาจะพร้อมเมื่อไหร่ครับ
ซาร่าพร้อมไหมคะ
ค่ะ อืมน่าจะขอเวลาสักอีกสักปีหนึ่งมั้งคะตั้งตัวแป๊บหนึ่ง <chuckles> ค่ะ
ครับ
จริงมันมีคำมั่นสัญญาให้กันยังไงบ้างคะแต่งงานแล้วมันต้องเดินหน้าไปอีก step หนึ่งละยังไงสำหรับสำหรับซาร่า
จริงๆเราไม่ได้มีคำมั่นสแบบแบบตายตัวแต่ว่าเราเราให้กำลังใจกันตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็มีอะไรดีๆเราก็แนะนำกันเสมอแล้วก็เราบอกกันอยู่เสมอว่าแบบไม่ว่าเราเราทะเลาะกันอะไรยังไงเนี่ยเราก็อยากให้มันสุดท้ายแล้วผลลัพธ์ก็คืออยากให้เราสองคนดีขึ้น
อืม
มันก็เลยเป็นการแบบมันเป็นทุกทุกทุกๆทุกๆปัญหาที่เรามีมันก็เป็นเหมือนเหมือน challenge ที่เราจะต้องแบบรู้จักกันแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นแล้วก็เป็นบทเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆ
ครับผมว่าหนึ่งคือมันเป็นเรื่องของการเปิดใจแล้วก็ความเข้าใจกันนะครับคือทุกปัญหาเวลามันเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปิดใจที่จะรับฟังอีกฝั่งหนึ่งเขาคิดยังไงแล้วก็เราก็เรียนรู้ไปด้วยกันสุดท้ายมันก็ทำให้เราโตขึ้นไปด้วยกันเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมกับน้องพูดตลอดว่าเราโตมาด้วยกันเรามีปัญหาด้วยกันทุกครั้งเราก็เปิดใจกันเปิดใจแล้วเราก็แก้ไปด้วยกันมันก็เลยทำให้เรา strong ขึ้นเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ครับ
แพลนฮันนีมูนแล้วครับเป็นไงบ้าง
plan ฮันนีมูน
ใช่ค่ะก็ <chuckles> คือตอนแรกเนี่ยเราก็กะว่าเออไม่ได้ซีเรียสเพราะเราเที่ยวกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วอะค่ะแล้วตอนหลังก็พอพอเรามาแบบว่าลองจัดงานลองเตรียมงานแล้วเรารู้สึกว่าเออเข้าใจแล้วว่าคนที่เขาไปฮันนีมูนทันทีหลังหลังจัดงานเสร็จเนี่ยมันมันมันควรมากๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็อยากจะ relax แต่ไปๆมาๆเหมือนจะมีงานเข้าค่ะก็เลยอาจจะไปทำงานก่อนแล้วก็อาจจะไปด้วยกัน
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> ค่ะ
แหวนเพชรแล้วคะแต่งงาน
ค่ะ
แหวนเพชรครับ
โอเคค่ะ
กี่กะรัตคะ
กำลังดีเป็นไซซ์ที่กำลังดียังไงคะคุณ
กำลัง ใช่ครับ ก็ลองดูได้นะครับ
<chuckles> เป็นไซซ์ที่
เร็วนิดนึงครับ
สวยงามกำลังดีค่ะเหมาะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
สินสอดทุ่มเต็มที่ไหมคะสินสอด
ก็กำลังเหมาะเหมือนกันครับกำลังดีครับเหมือนเพชรครับ <laughs> เพชรผมนี่สิบแปดกะรัตครับ
<laughs> <laughs> คืออะไรคะ
<laughs> ก็ยังสาวอยู่เหมือนเดิมครับ
อ๋อ เยี่ยมมาก ขอบคุณมากค่ะ
สำหรับงานในค่ำคืนนี้นะฮะเป็นยังไง
ครับ จริงๆ เรื่องงานนี้ อยากพูดตั้งแต่เมื่อวานเลยครับ ผมว่าเป็นเป็นความภูมิใจมากของผมอย่างหนึ่งคือเจ้าสาวผมเก่งมากครับ คือภาพที่เห็นเมื่อวานเนี่ยเจ้าสาวเนี่ยเขาก็ช่วยคิดช่วยทำแล้วก็เราสองคนเนี่ยคือเราจะมีคุณปูนนะครับที่ช่วยเรา run งานแล้วก็ช่วยกันทำอะไรต่างๆ แต่ว่าเราไม่ได้มี wedding planner คือหมายความว่าเราไม่มีคนที่แบบคอยจับอะไรมาผสมกัน แต่ว่าน้องเนี่ยเขาเห็นอะไรที่ดีเขาเห็นว่าดอกไม้แบบนี้สวยนะครับหรือว่าเขาเห็นบอกว่าคนแบบเนี้ยตกแต่งออกมาดีเนี่ยน้องเขาติดต่อเองนะครับหรือเช่นเรื่องเรื่องเพลงเรื่องวงอะไรเงี้ยเราก็คุยกันว่าจะเอาวงไหนมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราเองสุดท้ายก็ทำทุกอย่างด้วยตัวเองหมดเลยนะครับซึ่งภาพที่พี่ๆเห็นไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านในเนี่ยคือน้องก็เป็น
ใช่
inspiration ของน้องแล้วก็คุยกับ decorator เองนะครับ
ใช่
มันก็เลยเป็น
เราก็เลยมีความสุขในทุกทุกช็อตที่เราเดินไปอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอยากให้มันเป็นงานที่มัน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 รู้สึกว่ามันเป็นตัวของเราสองคนจริงๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันเป็น
ใช่
moment ที่เราอยากจะจำทุกอันเลย
ครับ
จริงๆวิธีการครองรักมา สิบห้า ปีก็แบบว่าก็ยัง เหนียวแน่นตลอด สิบห้า ปีไม่มีวอกแวกมาทำไม
<laughs>
เป็นยังไง
ครับ
วิธี สืบเลยค่ะ
ครับจริงๆก็เอ่อบอกพี่ๆไปแล้วว่ามันเป็นเรื่องของการเปิดใจแล้วก็เรียนรู้กันเนาะเพราะว่าคือจริงๆเวลาคนเราเรียกว่าโตมาตอนนั้นน้องก็ จำไม่ได้แล้วยังไม่
ยี่สิบ
เกือบ
สอง
สองเออประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับคือเราก็โตกันมายี่สิบเอ็ดปียี่สิบสองปีเนี่ยผมก็โตมาประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าปีมันก็โตมาไม่เหมือนกันถูกไหมครับเวลาเรามาเจอกันเนี่ยมันก็ต้องมีเกิดการเรียนรู้เวลาเราเรียนรู้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณพร้อมที่จะอยู่คนนี้ขนาดไหน
อืม
คือถ้าคุณมั่นใจว่าคนคนนี้เป็นคนของคุณเนี่ยคุณก็พร้อมจะเปิดใจคุณก็พร้อมจะเรียนรู้เขาแล้วเราก็โตขึ้นไปด้วยกันสุดท้ายแล้วก็มาแต่งงานกันในวันนี้ครับ
ก่อนหน้านี้เห็นที่แบบว่าไปทำงานเมืองนอกตลอด ยังไงบ้าง
ใช่ครับคือเอ่อจริงๆผมถูก ย้ายไปทำงานไป relocate อยู่ที่สิงคโปร์ครับก็ไปอยู่ได้ประมาณปีครึ่งครับแล้วก็เขาให้ย้ายกลับมาครับ <laughs> แต่ก็ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าช่วงนั้นก็
เราเริ่มคิดแล้วว่า
อืม
มันมันใกล้ใกล้ช่วงที่เราจะต้องแบบ เหมือนเปลี่ยนสถานะหรือว่าแต่งงานอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เขาก็เริ่ม plan แล้วว่าเออมันต้องกลับมาเตรียมนู่นเตรียมนี่อะไรอย่างงี้ด้วยจังหวะมันก็เลย perfect ค่ะ
ครับ ซึ่งช่วงนั้นก็เราก็ไปมาหาสู่ตลอดคือหมายความว่าถึงแม้ว่าผมจะไป base อยู่ที่นั่นนะครับแต่ว่าเปิดจริงๆงานที่ทำก็ต้องกลับมาประเทศไทยบ่อยๆนะครับซึ่งน้องก็มีโอกาสไปหาบ้างจริงๆก็แทบจะเจอกันเกือบทุกอาทิตย์นะครับมันก็เลยไม่ได้ห่างกันมากแต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือมันก็ทำให้เรามั่นใจกันมากขึ้นเนาะว่าเหมือนว่าความห่างไกลมันไม่ได้ทำให้เราเปลี่ยนไปหรือว่าไม่ได้ทำให้ความรักของเรามันมันเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
สุดท้ายแล้วทั้งคู่อยากมีอะไรบอกซึ่งกันและกันไหม
<laughs> อุ๊ยยากเลยอะ <laughs>
ครับ อยากให้ผมก่อนไหมครับหรือคุณก่อนครับ
ไม่แล้วแต่คุณเลยค่ะคุณสื่อ ยังไงก็ได้
<laughs> ก็ ก็อยากขอบคุณเขาครับ เพราะว่าตั้งแต่ อย่างที่พี่ๆรู้หลายๆท่านก็คือเราเป็น ไม่เคยมีแฟนด้วยกันทั้งคู่นะครับ ก็เป็นคู่แรกของกันและกันหลังจากที่เขาเข้ามามันก็โลกมันก็เปลี่ยนไปเนาะแล้วก็โลกมันไม่ได้แค่เปลี่ยนไปอย่างเดียวแต่ว่ามันดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตัวผมเอง หรือว่าความรักที่เรามีหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ก็อยากขอบคุณเขาที่เขาเข้ามาแล้วมันทำให้ ทั้งโลกและตัวเองแล้วก็ตัวเขาด้วยสิ่งทุกอย่างเนี่ยมัน มันดีไปหมดเลยครับ
อ๋อ นั่นแหละน่าจะให้พี่เอ็มพูดคนสุดท้ายเนาะ
<laughs>
โอ้ยอืม ตายละเขินเลยโอเคค่ะของของซ่าก็อย่างที่บอกว่า เราก็โตขึ้นมาด้วยกันใช่ไหมคะแล้วก็ ซ่าชอบบอกพี่เอ็มว่า เออโชคดีมากอะไรเงี้ยที่ที่ซ่าได้มาเจอพี่เอ็มแล้วก็เหมือนกับชีวิตคนหนึ่งที่ที่ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์และการที่ซ่าได้ ได้ได้มาเจอพี่เอ็มแล้วก็จะได้ใช้ชีวิตที่เหลือ ได้เจอมนุษย์คนคนนี้อะไรเงี้ยซ่าว่าซ่าโชคดีมากอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ขอบคุณที่พี่เอ็มดูแลซ่ามาอย่างดีมากๆแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ที่พี่เอ็มพิสูจน์อะไรเงี้ยก็ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณเช่นกันครับ
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ